ตอนนี้ คุณตาตุย ใช่หลังคุณตาตุย ให้คุณตาตุย คุณตาตุยคือมาตามคุณตาลุนนะครับ
เนาะมาแล้วเป็นป่าเป็นมุง
แม่ FC จ้างพยรุ่น1,000หมดเลยไปกินเขา
มาแล้วมาเป็นบ้าบ่
จ้างไปกินเขา
กินข้าวเสร็จสุรินทร์
สุรินทร์
ว่าจิโจ้ ขัดตัว
อหย่าง
อยากให้พยรุ่นไปกินซาบู
ตาสองตานี่
โอ้กินเป็นบ่ล่ะ
ย่ายไปบ่
เอาปลาแดกไว้น้ำไหมเด้อ
ฮะ
เอาปลาแดกไว้น้ำ
ขันย่ายไปมี
ยายพ่อไปดอก
ยาย
คนเบิ่งสร้างเลยเนาะ
ให้พ่อใหญ่ไปกินไปให้เราอ้วนเรา
ยายไปบ่ได้แล้วยาย
ทุนพยรุ่นกำลังอีเวนต์อยู่ พี่น้อง แขกกำลังมาหน่อยหนึ่งกำลังมาบ่แขกเบิดมือ มาเรื่อยบ่
ก็เรื่อยๆ
เป็นกับเบิ่งเอา
เป็นก็ หาขายของยายครับพุ่นละนั่งพุ่นละ
พยรุ่นเนี่ย
เขาใกล้บ่ได้มันสิตกมันมามันเฮ็ดโดดใส่กันเลย
อ๋อ
น่ะเป็นย่างลงบันไดมัน
เฮ้
เฮ็ดใส่
ตกมันแล้วนะ ไปบ่ยาย
ไปอ่ะยายบ่ไปดอก
เจ้าสิไป
ยายบ่กินที่เขาดอก
เนี่ยนะเราเฝ้าสร้าง
แม่น
ย่าน
ย่านมันสิตกมันน้ำย่านมัน
เขาจ้างอะไรเราไปกิน1,000เราจะไปเอาเงินพัน
อ๋อไปบ่หรอ
ไปแล้วว่าเราบอกแล้วว่าเราไป
ไปอยู่
1,000
เราก่อน เราก่อนก็ได้
ถาเราแป๊บนึง คู่หูดูโอนะครับคู่หูดูโอ เพิ่นหูแล้วเพิ่นหูแล้วเพิ่นหูอยู่
ใหญ่ในอีบุญนึง
ฮะ
มาช่วยจีจ้านึง
เออ
จีจ้ากูบ่น่าเนี่ย
ใช่ใช่
สุรินทร์นะ
ไปตรงไหนครับ นี่ครับ
ไม่รวม5 บาท
ต้องกลับ ต้องที่มา
ไอ้สี่แล้วจะเป็นยัง เดี๋ยวไปเป็นยังรับแขกก่อนไปยังรับแขกก่อน ไปแป๊บเดียวไปกินประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอาสิบ่ว่าง ยังอีก
เบ็ด
ย่านตลาดเราเนาะ
โอ้ยให้ลูกให้ร้านเก่านั่นแหละ
อย่าง ย่านเราเอาอะไรไปเสีย
เราบ่เชื่อ
มันถือเงินบ่อันนี้ปั๊บมันหนีเลย
อันนี้เลยวะ
แม่น
เออ
แม่นบ่เป็น
มันเคยกินเขามันบ่เคยกินน้ำไม่ใหญ่น้ำมันไปกินแต่บนอื่นน่ะ
กินร้านบ่
ก็อยากให้มัน
อ๋อมัน
เอากินร้านสิเป็นยังเนาะไอ้วะ
อ๋อมันกินทางอดีตผู้สาว
เขาบ่คงกินปลาแดกปลาหน่อยด้วยเนาะ
เอาปลาแดกไปน้ำนี้ไปรุ่นไป
ปลาแดกกินหยัง
เอาไปจุ่มเนี่ยแล้วเนาะ
เออ
กินบ่กินก็มาไปน้ำเขาหรอก ได้เงินหรอกก็มา
สอง เพิ่นก็ว่าเขาจ้างไปเด้อเพิ่นว่าพากันไปซะดิ แก๊งคนแก่ถูกจ้างไปเนาะ เว้าเล่นเขาให้ทิปไปกินซื่อๆดอก
หิวข้าว ที่สิกินได้หลายอยู่ดอก
เฮ้ยคุณยายบอกหิวข้าวแล้วจะกินได้หลายอยู่
ให้อึดโอ้ให้มันหิวก่อนค่อยกินให้มันได้หลาย
อืม
ป้ากินข้าวเช้าไปสั่ง
เราไปลองดูว่าคุณยายจะกินอาหารญี่ปุ่นเป็นไหมครับ ปลาแซลมอน วาซาบิ
แน่หกโมงแน่ให้เดือแน่ก็คือให้ระวังมาพลัง ไอ้เตตับเข้าไปไอ้เตเป็นพลังอ่ะ อันนั้นโมแน่ตัวเออ
อืม
เวลาเราแจ้งเวลาเราแจ้งให้เตนเราเลย
เราสิดาเรากินช่วงนี้
เราตวงเตนกอบ โมแน่เราแจ้ง
น้ำตาหัวออกเนาะ
อืมจะตกมันแล้วนะ
ตีเดียก็ได้ ไอ้ลองมือดอกแล้วท้องอึดได้ดิเจ้าฮะ มันบ่สบายมันไข่แล้วก็เข้าตกออกบนนี้
รับรอยน้องพี่น้อง
อีจากตัวห้าต้อยก็ จากตัวตองปอ
ไม่เป็นไร ป้อนเลย
คือเว้ย
ครับ
แล้วนะจ๊ะเอ็มน่ะแน่เนาะก็รอมาถึงบอก
เป็นห้อย
เราก็เน่าแล้ว ก็แล้ว
จุ่มบาไปเก่งได้ก็
อืม
อยากกินแต่
แข่งมอเตอร์ไซค์เลย เราไปสุดนี้ได้บ่ ไปสุดนี้เดี๋ยวเราอย่าเอียง
ยังเป็น
ไปส่งเขาไปหาเอาเป๊ปซี่บ้าง
จะไปขยี้ตาน่ะเดี๋ยวจะพาไปล้างตานำ
ล่างแล้ว
ล้างแล้วบ่
เอาเป็นจูเน่าเกิดมาช่วยเดี๋ยวในใบจูเน่า
เราทำบุญยายเรา
บุญมาคุย จูจะเบื่อแป๊บซี่กับแป๊บซี่ก็บุญตังบาเลย จูจะเบื่ออ่ะเก่งมือเว้นกี้เราก็บุญ1,500เอาเป็นโปเตจู
มา
ไอ้
เอาละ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 เดี๋ยว
บุญเราจะทำบุญเนาะตาเนาะ
เออ
ช่วยเขาไป
อ๋อแล้วเราไปส่งจิตตุตื่นบัววานตื่น
ถ้าเขาไม่รีบเขาจะหามาบ้านถึงมา
แต่เท่ากี้เนี่ย
พูดอะไร
ห้าก็จะจูนเนาะเขาก็ตู้
ไหนวะ
เนี่ย
เป็นเรื่อง
เอาไปแล้ว
เพิ่นมาหาผู้ใด
นะพ่อใหญ่
มาหาเป็นไง
อ๋อ
มันจะไอ้ซอยพื้นที่เรา
อ๋อ
เอาทีละคนนะ
ได้เส้นหนึ่ง
ไปยืน
พวกอ่ะลูกได้กี่ละ
อ่า
ไอ้แล้ว
เดี๋ยว
เข้าความหมายเนาะเอ
เออ
เข้าความหมายเอ มอง
เฮ้ยย่าใคร
ตรงไหนน่ะไป
โอ้ยืนนี่ทีละคนนะ ยืนนี่
ฉันมาเองแม่ทุ่มบุญตัว
ยกมือ
แต่บุญ ไอ้กัน
ทำแบบนี้
เอ็นเป็นไอ้
แล้วจะ
เบอร์มาทำเพียง
อยากได้
มัน เอาไว้ก่อนสิ
ไอ้ก็ แบบ
ถ้าจะไปขยาย
มองไงไปมองไง ได้เราจะตู้เนาะครอบเจครอบเจ
ไอ้ยะ หนุ่มคาร์บอย
ทุกกอง ทุกกองกันแหละ
คืออาจจะต้องจับ
นี่
จะตกมาแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นพายทองใบอยู่ใน ช่องของเรานานแล้วนะ
อันนี้นะกินไว้รอยมอง
ให้ลูก
ไปเข้าไป
อีเราคิดไปเพื่อเวจะโดนมักไงเลยบักไงเลย อาจารย์ให้ต้มเองให้อ้องตื่นไอ้บ่ ยายเจ๋ง
เข้าอีกหน่อยเออ
จ้าตะกี้ตึ้งจ้าบ่
เออที่เฮ้ยไอ้ออนไอ้พิจ้าแบบที่ก็ทำไปที่ไปเอาไปห้ามไว้ให้ดูดูง่ายของคน
นี้
เอาไว้
จ้าตะกี้จ้าแล้วบ่
ง่ายเอาไว้ที่ต้มไอ้ตำแหน่งอะไรก็ได้ที่ดู ป้าละ40 บาทเนี่ยจะได้
นี่
มาตรงนี้ป้า
อีเป็นไรดีคน เออ
ไปโกหกคนได้ ได้
โอเค รอดูตาแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับ